ครับกลับเข้าสู่รายการของเรากันต่อนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Speed Talk ทาง TrueVisions เจ็ดสิบสอง ครับ สามารถติดต่อพวกเราได้ สอง ช่องทางครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก ถึง เก้า แปด ครับ และ เอส เอ็ม เอส ครับ สี่ แปด สอง เจ็ด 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 สอง พิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความ ขอขอบคุณน้ำมันเครื่อง เอลโมโตโฟสกูตเตอร์ใหม่สำหรับจักรยานยนต์ สี่ จังหวะ automatic และระบบหัวฉีด ให้พลังเร่งเต็มอัตรารักษากำลังเครื่องไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับ ครับผมเมื่อวานนี้นะครับพี่โบ๊ทแล้วก็พิธีกร Speed Channel หลาย ๆ ท่านเนี่ย
ฮะ
มีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นคาราวานการแจกหนังสือ Speed Magazine นะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันครับ
ในวันพุธที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ทางบริษัท Speed Channel ได้เปิดตัวหนังสือ Speed Magazine ฉบับปฐมฤกษ์ โดยมีคาราวานประชาสัมพันธ์ แจกหนังสือ Speed Magazine นำโดยคุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์และพริตตี้สาวสวย ไปบนรถคลาสสิกเปิดประทุน โดยประชาสัมพันธ์แจกหนังสือในครั้งนี้ คาราวานได้ไปตามเส้นทางย่านธุรกิจในกรุงเทพ โดยทักทายผู้ที่สัญจรไปมาบนท้องถนน และแจกหนังสือ Speed Magazine ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ขณะที่การจราจรติดขัดตลอดเส้นทางไปจนถึงสี่แยกราชประสงค์ โดยได้รับการตอบรับและเป็นที่สนใจของผู้คนที่ผ่านไปมาเป็นอย่างดี ในการแจกหนังสือ Speed Magazine ครั้งนี้ ยังมีผู้บริหารจากทาง Speed Channel และเหล่าพิธีกรรายการต่างๆของ Speed Channel มาร่วมประชาสัมพันธ์และแจกหนังสือ Speed Magazine ให้กับผู้ที่สัญจรไปมาที่แยกราชประสงค์ในครั้งนี้ด้วย
ก็จริงๆก็บอกว่าเราก็พยายามสร้างกิจกรรมนะนี่เป็นหนังสือเล่มแรกของช่องเราฉบับปฐมฤกษ์เป็นหนังสือรถยนต์แจกฟรีเล่มแรกในประเทศนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแจกตามท้องถนนนี่แหละครับให้ถึงมือผู้ที่ใช้รถกันตรงๆจริงๆฮะเราก็เลยคิดแล้วว่าขออนุญาตแล้วกันพี่น้องชาวกรุงเทพรถติดอาจจะเครียดก็เลยเอาน้องๆผู้หญิงมาสร้างสีสันให้มีความรู้สึกว่าหายเครียดไปสักพัก
ให้ดูให้สบาย
ดูแล้วเออพักผ่อนเจริญตาเออ
คืออย่างนี้เราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคอนเทนต์เราในแต่ละเล่มเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแบบคอลัมน์ประจำในแต่ละเล่มอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีตัวคอนเซ็ปต์และตัวรูปแบบ
อย่างเล่มนี้เล่มแรกก็คือจะเป็น Rich Boy Toy
ครับ
เล่มหน้าก็จะเป็น The Man Power มันก็จะออกคอนเซ็ปต์
ก็จะตามคอนเซ็ปต์ไป นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็พวกเราก็ขอแสดงความยินดีกับ Speed Channel พี่ครับช่องที่พวกเราอยู่ร่วมกันนะพี่
บ้านเดียวกัน
อ่านี่ครับตอนนี้ออก Speed Magazine ออกมาครับ
Rich Boy Toy ครับ
นี่
เห็นว่ารถนิยมก็มีคอลัมน์อยู่ในนี้ด้วย
มีครับมีครับมีคอลัมน์รถนิยมลำลึกครับเราจะไล่บรรพบุรุษของลิสสันสกายไลน์ครับ
ชีวาคลาสสิกก็มีอยู่
ก็ว่าไปพี่ ชีวิตต้องมีชีวา
ชีวิตต้องมีชีวาแต่ไหนเลยพี่อ่ำยังไม่มี
ก็พี่อ่ำไม่ว่างพี่อ่ำไม่ว่าง
ไม่ถูกไม่ถูกมันจะไม่สมบูรณ์แบบ
อ่าเดี๋ยวต้องมี
แต่สองเดือนเขามีที
อ่า
โอกาสหน้าอาจจะ
แล้วพี่อ่ำคิดชื่อคอลัมน์มายัง
อะไรนะ อะไรว่า
อะไรเนี่ย
คืองงอ่ะไม่รู้จะอะไรกันเหมือนกันแล้วแต่พี่
ว่าติดตามติดตามมันได้ครับ
ติดตามคอลัมน์ของพี่อาม
ติดตามคอลัมน์ของพี่อามครับว่าจะเป็นยังไงส่วนพี่อาร์มเองก็ติดตามดูสาวๆเราได้ครับต่อไป
ไปด้วยไปด้วย
เอานะก็แสดงความยินดีครับผม Speed Channel Speed Magazine
Magazine ครับ
ก็มีจุดรับแจกนะครับที่บริษัทปตทสำนักงานใหญ่นะครับร้านกาแฟอเมซอนนะครับมีให้อ่านนะฮะมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็ตามศูนย์รถยนต์ชั้นนำนะครับ บีควิกก็หาอ่านได้นะครับนอกจากนี้ฮะถ้าเกิดว่าอยากได้หนังสือเล่มนี้ไว้ครอบครองก็ติดต่อมาที่ Speed Channel ได้เลยก็ต้องบอกว่าทีมงานทุกคนตั้งใจทำนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้อยาก
ดูได้ว่าไซส์ก็น่ารักไซส์กำลังสวยงามนะฮะ
แล้วก็เป็นสีสีทั้งเล่มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทุกคนที่ทำหนังสือเล่มนี้มาตั้งใจทำมากแล้วก็ถือว่าเป็น หนังสือรถเล่มหนึ่งที่อยากให้มีติดบ้านไว้เพราะว่าดูแล้วก็มีสาระแล้วก็มีบันเทิงมีไลฟ์สไตล์ต่างๆนี่คือความตั้งใจของทุกคนที่อยากทำออกมาเพื่อเรียกว่าเป็น free copy เล่มแรก
เสียดายไม่ได้ไปเนี่ยถ้ารู้งี้นี่ต้องมารอแต่เช้าเลยไปแจกเดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าคงต้องไปแล้ว
ครับผม
นะ ตอนนี้มีสายเข้ามาครับจากคุณเอ็มครับ
สวัสดีครับคุณเอ็มครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
เออผมจะสอบถามครับมิตซู ตัวอีคาครับปีสองพันหนึ่งครับ ข้อดีข้อเสียของมันนะครับ
อีคาปีอะไรนะครับ
สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งน่าจะเป็นซีเดียแล้วนะฮะ
ครับ เป็นตัวเลนเซอร์ครับมิตซูเลนเซอร์
ครับผมสองพันหนึ่งจะเป็นซีเดียนะฮะ
น่าจะครับ
ครับผม ดูตัวไหนวะครับพันหกหรือพันแปดร้อยซีซีครับ
พันหกครับ
หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ครับ
เกียร์ธรรมดาครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาสองแสนเจ็ดครับ
เล่นได้ไหมครับพี่
สองแสนเจ็ดครับ
สองแสนเจ็ด
อ่าใช่ครับตัวตัวที่ขึ้นเนี่ยครับ
ในรูปใช่ไหมตรง body นี้นะ
ถ้า body นี้เป็น
เป็น
type เบนซ์ครับ
type เบนซ์ครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อีคา
ไม่ใช่อีคาแล้ว
จะเป็นรุ่น F Style นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของ body นี้นะครับต่อเนื่องจากต่อจะต่อกับซีเดียนะฮะ ครับผมจะมีเครื่องพันหกนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ถือว่าพันหกเกียร์ธรรมดาเนี่ยอันนี้แนะนำเลยใช้ได้นะฮะครับ
อันนี้คือพี่เขาจะซื้อใช่ไหมคุณอะไรเมื่อกี้
ครับ
สองแสนเจ็ด
ไปดูรถแล้วครับ
สองแสนเจ็ดไม่ถูกนะครับแต่ถือว่าถ้าได้สภาพรถดีก็ถือว่าพอรับได้นะครับ
คือสภาพคือสภาพโอเคครับแล้วก็ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อติดแก๊สให้แล้ว
ครับผม
มันแพงไปนิดนึงอะแต่ถ้ารถสวยก็โอเคสีอะไรครับ
สีบอลครับ
สีบอลเนาะสีได้นะ
สียอด
ครับราคาตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สองแสนสี่สองแสนห้ามีขายครับ
ครับ
ประมาณประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ลองต่อก็หน่อยนึงนิดนึงนะ
ครับผมแล้ว แล้วมันข้อมีมีข้อดีข้อเสียไงครับ
ข้อดีข้อเสียเหรอครับ
ครับผม
ตัวนี้คือถ้าติดแก๊สแล้วก็ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะประหยัดด้วยอะไรก็หาง่าย
ครับ คือคือหนึ่งเลยปิดประตูเสี่ยงเรื่องเกียร์นะครับถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์
อืม อืม
ซี วี ที มันจะมีปัญหาถ้าใช้งานระยะกรณีแบบเนี้ย
อ่าใช่
ยาว
ถึงละถึงเวลาที่จะต้องทำละ
ครับ
ๆครับ
แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยถือว่าโอเคเลยเพราะเครื่องยนต์พันหกตัวนี้ถือว่าสมรรถนะใช้ได้ตามสไตล์มิตซูนะครับต้นดีนะครับอัตราสิ้นเปลืองถือว่าไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับ
ใช่ครับ อือฮึ
อาจจะออกกินนิดนึงแต่ว่าเรื่องสมรรถนะอัตราเร่งถือว่าเด็ดเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงล่างนะครับถ้าเทียบกับรถในระดับรุ่นเดียวกันถือว่าช่วงล่างดีนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่จุดด้อยที่ผมมองอาจจะเป็นเรื่องของตัว
ครับผม อ๋อครับ
body ตัวถังนะครับหรือว่าเรื่องของไฟอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมันจะหาของเก่าในเซงกงยากเพราะเป็นรุ่นพิเศษสั้นๆนิดเดียวนะฮะไฟหน้าไฟท้ายนะครับ
อืม อ๋อที่ไม่เหมือนกับตัวธรรมดา
ไม่เหมือน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะใช่ฮะอย่างอื่น
ครับแต่อะไรอะไรพอมีไหมครับ
อะไรพื้นฐานมีอยู่แล้วเพราะเป็นรถในประเทศนะฮะ
มีครับ มันใช้กันได้หมดนะฮะ
ครับ ฮะ
ครับผมเล่นได้ใช่ไหมครับตัวนี้
เล่นได้ครับเล่นได้เลยครับนะฮะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมฮะ
การเลือกซื้อรถมือสองอะนะครับมันก็อยู่ที่ความพอใจซะ
ครับ อืม
มันจะมีราคากลางอยู่
ครับ
ทีนี้มันจะขึ้นลงก็ ก็ต้องอยู่ที่สภาพเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
อืม
นะครับประกอบกันหลายๆอย่างก็
ครับ
ครับ
ก็ต้องต้องเลือกกันดี
ฮะ
นี่แจ๊สกับ
อืม
Mazda สองเกียร์กระปุกอันไหนน่าเอามาทำซิ่งเน้นแรง เออ
ๆอืม
เน้นแรงก็คำตอบจริงๆมันบอกได้อยู่แล้วนะแจ๊สกับ
อ่า ครับ
Mazda สอง เพราะถ้าเกิดว่าเราเราดูในสนามแข่งเนี่ย ผมว่าน้อยมากๆที่คนจะเอา Mazda สอง มาแข่ง circuit หรือว่าแข่งอะไรก็แล้วแต่มีแต่แจ๊สแจ๊สแจ๊สทั้งนั้นนะครับมันตอบโจทย์ได้อะ
อืม
เรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของการ modify อะไรเยอะของแต่งเยอะก็ต้องยกให้กับทางแจ๊สเข้าไปโดยเฉพาะเกียร์ที่จัดมากแต่ Mazda สอง ก็ใช่ว่าจะแต่งแล้วไม่สวยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ที่คำว่าแรงของคุณทำเยอะกว่านะครับทำเยอะกว่า
งบ
คือทำให้แรงเลยลงทุนเยอะกว่า
งบเยอะ อ่าอืม
ใช่ครับ
แล้วก็ให้แรงสุดๆก็สู้แจ๊สเป็น
ฮะ
เค
สู้ไม่ได้
มันไปไกลกว่า
ยี่สิบอะไรไม่ได้นะ
สู้ไม่ได้ครับแน่นอน
ครับ
confirm
อืม
ครับ
ครับ
ข้อนี้เขาถามว่าถ้าจะซื้อ Honda Civic ปี สองพันหนึ่ง Dimension เนี่ยนะครับแนะนำด้วยครับว่าจะเลือกอะไรดี
หืม
Dimension นะฮะ
ฮะปี สองพันหนึ่ง จะเลือกรุ่นไหนดีหรือหรือเลือกแบบไหน
ตัวตัวผมส่วนตัวเลยผมชอบตัวเครื่องพันเจ็ดนะ
ฮะ
พันเจ็ดเพียงแต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าความความรุนแรงของอัตราทดเกียร์มันปี๊ดมาก
ฮะ อืม
แต่มันหมดไวคือมันขึ้นร้อยสี่เนี่ยแป๊บเดียวเองแต่มันพอมันหมดมันหมดเลยอ่ะคือมัน
อืมทดไว้เยอะอ่าฮะ
รอบมันหึงรถทดไปเยอะ
แต่ผมกลับไปชอบตัวท็อปตัวตัวเครื่องสองพัน
สองพันเหรอฮะ
ตัวสองพัน
เพราะว่าผมเคยเจอวิ่งต่างจังหวัดแล้ว
ครับ
ตามไม่ทัน
ผมว่าผมขับผมว่าผมว่าผมขับเร็วแล้วนะ
เออเออเออ
อ่าฮะ
มันยังมันมันเร็วกว่ามันโหวิ่งดีมากเลยแล้วปลายนี่แบบ
ใช่ ใช่
รู้เรื่องเลย
อ่าฮะ
อืม
แต่ว่าผมว่ากินน้ำมันนะเห็นเขาว่าใช่ไหมตัว
กินครับกินครับ
ครับอืม
สองพันแต่ถ้าแลกกับสมรรถนะนะมันก็ต้อง
กิน
ต้องยอมเสียอะไรไปบ้าง
อืม
ครับ
ครับ
ผมว่ารถมันสวยอะอย่างที่
เป็นรถที่น่าเล่นนะ
เอออย่างที่คุณเอ็กเคยเคยบอกเอาไว้ว่ามันเป็น
Dimension
generation ใหม่ที่ทำรูปทรงออกมาแล้ว ไม่เป็นรถที่ดูเป็นรถโบราณนะ
ครับ
นะ
อืม
ก็ถือว่าโอเค
ครับผม
ครับ
ต่อเนื่องเลยครับ Honda นะครับเขาถามว่า Honda Civic ปัจจุบันนี้นะฮะล่าสุดเนี่ย สองพันสิบสอง เนี่ยจะเลือกซื้อรุ่น หนึ่งจุดแปด เอส ราคา แปดแสน
อือฮึ
สองหมื่นแปดพัน บาท
อืม
กับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี เก้าแสนเก้าพัน บาท
อืม
จะเลือกอะไรดี